อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ
สวัสดีครับ
มากินข้าวกับพระเอกโหมดเด้อพี่น้องอ๋อ
มาเลยพี่น้องกินกับปุ้นขอบคุณ
บ่แม่น
คุณปุ๊ก
ขอบคุณพี่ปุ๊กนะครับ ไม่ใช่ข้าวหรอก แต่มันเป็นข้าวปุ้ง
เตรียมตัวออกเดินทางไป โรตัสมีนบุรีนะครับก่อนเดินทางกัน เพิ่นซื้อหยังมาให้แหน่บูทั้งไข่ต้มทั้งทอดไก่ใบเตยแล้วก็
หลายอย่างแห้งเตะ
ขนมจีนแม่นครับ
หลายอย่างมากเลยนะคะ
แต่ว่าเราจะชิมขนมจีน
ขอบคุณพี่ปุ๊กนะคะ ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณที่พักด้วย
อาหารการกินแล้วก็ที่หลับที่นอน อ่า
น้ำยาปลาตีนไก่ครับ
ทุกอย่างเลย คือแต่แซ่บแต่หมดอ๋อ
แนวข่อยมากเลยนี่ขนมเฮ็ดจีน
น้ำลายแตกอืมแมนอยู่ ฉันบ่มักดอกขนมเส้น
อื
ให้ท้องว่างๆสิคันฉันกินขนมเส้นเข้าไปในติ้วเอ้ยบ่อยากสิพากเลยวันนั้นน่ะ
ม
มันจะบุ้นบุ้นท้องเลยนะคะ
อุ้ยอร่อยมาก คิดถึงแม่ใหญ่ใบบขสวาปีเลยอ่ะ
มันเป็นหยัง
รสชาตินี้เลย
เออเขาสิเสียบคักเสียบแน่เสียบบ่มึนหูมึนตาคักแท้
<laughs>
ไอ้เบิ่งมันก็ได้รีวิวเหลือเสือคักซา
อืมอืมอืมเออ ส่วนสาวแจ๊กกี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะกำลังเรียงคิวกันอาบน้ำ
มาเด้อสัวแซ่บแซ่บ
พระเอกหมดแล้วอาบน้ำก่อนหมู่แล้ว
บ่ยก้อนหมูพี่น้องเอ้ย
เตรียมความพร้อม
มาถามบริรอด
เออ โอ้ยบ้านเขาเจ้าจะมันเป็นตาอยู่เนาะ เอ้า คือแม่นบ้านโบนะแต่ว่า คือมีมันคือสอสอแต่รูปนี้
มาป่า
โอ้ย ฟ้าผ่าเจมบอลก็มาแล้ว พี่น้องอันเจมบอลไปเล่นทะเลกับบ่ส่วนเฮา บ่ส่วนเฮาเลยผุ่นเพิ่นไปอัพคลิปโอ้ไปอัพรูปสองคนอยู่ นะปะนะอีอุ๋ยมึงมาบอกเขาด่ากูหยัง
แต่พูดเจ้าของ ส่วนหมูไปหาแต่ว่าเจ้าของมาลงรถติ
เอาอีอุ๋ยมันหนาวอุ้ยมันหนาวฝ่าพาว่าหนาวยายคือหนาวก็แก่จังลม
ฟ้าผ่าก็ลง
เอาแจ็คกี้บ่ลงบ่
เดี๋ยวฉันก็มีความอดทน
เออ
เอาบ่ เอา
ฟ้าผ่าเขาก็ลง
เอาเอาฝ่าพาลงไปหยัง
ข้าวเหนียวในถุง
อีฟ้ามืดบ่โดนนี่ มันบ่ลงน้ำหมู
โอ้ยบ่อันนั้นก็ว่าก็ออกจากห้องน้ำ
ส่วนหมูแต่ว่าเจ้าของบ่ลงบ่ลงรถ
ไปแม่ไปเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำสิเข้าบ่เข้าบ่เข้าสิอาบ เย่า พวกนี้ยายหมู่หวัน เข้ากับบ่แปะแขวกับบ่แปรง น้ำกับบ่อาบตากับบ่ล้าง
ตื่นมาลูลีลูลีใช่ไหม
รูดีใส่แล้วกินโลดโอ้ยมาอยู่น้ำเฮาน่ะจอยอ้วน เมื่อบ้านจอยบ่มีจะแดก <laughs> มามาพี่น้องมากินข้าว